สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้คือ EP สุดท้ายของซีรีส์กรุงเทพหายใจเบา แล้วเราจะพาทุกคนกลับไปยังย่านหนึ่งที่เด็กยุค 90 และ 2000 ต้องรู้จักแน่ๆ นั่นคือสะพานเหล็ก ย่านของเล่นมือสอง โมเดล ซ่อมมือถือ เกมแฟมิคอม ไปจนถึงมอเตอร์ไซค์ แต่วันนี้กลายเป็นพื้นที่ที่มีแต่ของหายากและความทรงจำที่ยังคงอยู่
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องย่านที่หลายคนคิดถึงนะครับสะพานเหล็ก
สวัสดีค่ะ
เราจะอ้างอิงจากข้อเขียนชุดสะพานเหล็ก ความทรงจำของเด็กยุค 90 ตอนที่ 10 เป็นหลักนะครับ ในการสำรวจความทรงจำครั้งนี้
ค่ะ แหล่งข้อมูลนี้พาเราย้อนไปเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ ของสะพานเหล็กยุค 90 ยาวมาถึงต้น 2000 ที่แบบมันเป็นศูนย์กลางของเด็กๆวัยรุ่นยุคนั้นจริง ๆ ค่ะ
ศูนย์กลางนี่คือหมายถึงแค่เรื่องของเล่นเกมอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ หรือว่ามันมีมากกว่านั้น
โอ้ มีมากกว่านั้นเยอะค่ะ ไม่ใช่แค่ของเล่นมือสอง โมเดลหรือตลับเกมแฟมิคอมหายากอย่างที่บอกพวก Rockman คุนิโยอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ แต่ยังมีร้านซ่อมด้วย ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์คือมันมีชีวิตชีวามากๆค่ะ
นึกภาพตามเลยครับ คงจะคนเยอะมากๆ แน่น ๆ อากาศอาจจะร้อนๆหน่อย แต่ทุกคนก็ดูมีความสุขมีความหวัง
ใช่ค่ะ บรรยากาศมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ความตื่นเต้นมันอยู่ในอากาศ เสียงต่อรองราคา เสียงเกมดังออกมาจากร้าน
แล้วก็เสียงเดินบนพื้นเหล็กใช่ไหมครับ ที่เขาพูดถึงกันเยอะเสียงกรึ้งกรึ้ง
ใช่เลยค่ะ เสียงนั้นเป็นเอกลักษณ์มาก คือใครเคยไปต้องจำได้ มันเหมือนเป็นซาวด์แทร็กของที่นั่นเลยอะ
แล้วแหล่งข้อมูลมองว่าที่นี่เป็นมากกว่าแค่ตลาดด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ คือมองว่ามันทำหน้าที่เหมือนเป็นสมอทางความทรงจำเหมือนเป็นพื้นที่ที่สะท้อนตัวตนของคนเจนนั้นเลยนะคะ
น่าสนใจครับ จากภาพที่คึกคักขนาดนั้น อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญล่ะครับ ที่ทำให้บรรยากาศแบบนั้นมันค่อยๆ จางหายไปตามที่แหล่งข้อมูลระบุไว้
จุดเปลี่ยนใหญ่ ๆ เลยนะคะ คือการจัดระเบียบพื้นที่ครั้งใหญ่ ปี 2558 ตอนนั้นมีการปรับปรุงภูมิทัศน์คลององอ่าง ร้านค้าก็เลยต้องย้ายออกไปเยอะมากค่ะ
อ๋อครับครับจำได้ลางๆครับ
แล้วก็มีอีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ เลย คือเรื่องการค้าออนไลน์ที่เข้ามา คือมันเปลี่ยนพฤติกรรมคนซื้อไปเลย แบบว่าไม่จำเป็นต้องมาเดินหาเองถึงที่แล้ว
สองอย่างนี้กระทบแรงเลยสิครับ แล้วพอเขาปรับปรุงพื้นที่เสร็จ บรรยากาศเดิมๆมันก็ไม่กลับมาแล้วเหรอครับ
ตามที่แหล่งข้อมูลเขาวิเคราะห์ไว้นะคะ คือแม้ว่าพื้นที่จะดูสะอาดเป็นระเบียบขึ้น แต่วิญญาณเดิมๆอะค่ะ บรรยากาศความคึกคัก ความหลากหลายแบบนั้นมันไม่เหมือนเดิมแล้ว ร้านค้าก็น้อยลงเสน่ห์เฉพาะตัวตรงนั้นมันก็จางไปเยอะเลยค่ะ
และตอนนี้ล่ะครับ ปัจจุบันนี้ที่สะพานเหล็กหรือแถวๆนั้นยังพอมีอะไรหลงเหลืออยู่บ้างครับจากที่แหล่งข้อมูลเขาบอก
ก็จะเหลือร้านที่มันเฉพาะทางมากขึ้นนะคะ เช่น ร้านซ่อมเครื่องเสียงเก่าๆ วิทยุเก่า หรือมือถือรุ่นเก่าที่หาอะไหล่ยาก
อ๋อ คือเป็นบริการที่หาที่อื่นยาก
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็มีพวกร้านขายของสะสมที่เป็นตลาดเฉพาะกลุ่มมากๆ อย่างการ์ดเกมหายากจริงๆ หรือว่า figure โมเดลบางอย่างที่มัน limited มากๆค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือสถานะมันเปลี่ยนไป จากที่เคยเป็นแหล่งรวมของทุกคน กลายเป็นแหล่งของคนหาของเฉพาะทางไปแล้ว
ใช่ค่ะ ชัดเจนมากเลยประเด็นนี้คือสะพานเหล็กวันนี้เลยกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความทรงจำมากกว่าพื้นที่ใช้งานจริงแบบเดิม
ซึ่งมันก็สะท้อนบทเรียนที่ใหญ่กว่านั้นด้วยนะครับ เรื่องคุณค่าของพื้นที่ทางวัฒนธรรม หรือพื้นที่ที่มีความหมายกับคนเยอะๆ
ๆ จริงค่ะ มันอาจจะเปราะบางกว่าที่เราคิดนะคะ การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
การเปลี่ยนแปลงตามบริบทนี้สำคัญจริง ๆ นะครับ อย่างพวกร้านค้าทั่วไปในสะพานเหล็กที่ขายของเล่นกระแสหลักหรือเกมใหม่ๆ ที่หาซื้อที่อื่นง่าย แบบนี้ก็คงอยู่ยากในยุคนี้ใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะความได้เปรียบเรื่องความครบ หรือต้องไปที่นั่นถึงจะเจอ มันลดลงไปเยอะ สู้พวกร้านที่เน้นของหายาก ของเก่า หรือบริการซ่อมเฉพาะทางไม่ได้ พวกนั้นยังพอมีที่ยืนของตัวเองอยู่
ครับ มันไม่ใช่ว่าของเดิมไม่ดีนะ แต่บริบทสังคม เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ
ค่ะ และนั่นก็ยิ่งทำให้เราต้องตระหนักถึงคุณค่า แล้วก็พยายามบันทึกเรื่องราวความทรงจำของพื้นที่แบบนี้เอาไว้ ก่อนที่มันจะเลือนหายไปจนหมด อย่างเรื่องสะพานเหล็กที่เราคุยกันนี่แหละค่ะ
การคุยกันวันนี้ทำให้เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยกับผลกระทบต่อพื้นที่ทางวัฒนธรรมชัดเจนมากเลยครับ
ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามให้เราคิดต่อนะคะว่าในสังคมเราเนี่ยยังมีพื้นที่อื่น ๆ อีกไหม ไม่ว่าจะเป็นย่านตลาดหรือที่ไหนก็ตามที่กำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงคล้าย ๆ กันกำลังสูญเสียจิตวิญญาณดั้งเดิมไปทีละน้อย
นั่นสินะครับ แล้วเราจะมีวิธีไหนที่จะช่วยกันเก็บรักษาแก่นแท้หรือเรื่องราวของสถานที่เหล่านั้นไว้ได้บ้าง ก่อนที่มันจะกลายเป็นแค่ความทรงจำหรือหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์เท่านั้น เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ
สะพานเหล็กเป็นย่านสุดท้ายที่เราเลือกในซีรีส์นี้ เพราะมันคือสัญลักษณ์ของความทรงจำที่วันนี้อาจจะไม่ใช่สถานที่ แต่ยังอยู่ในใจคน ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังมาจนถึงตอนที่ 10 ใครเคยซื้ออะไรที่สะพานเหล็ก เกมตลับ กันดั้ม หรือได้ซ่อมเครื่องครั้งแรกที่นี่ มาเล่าความทรงจำกันได้นะครับ แล้วพบกันในซีรีส์หน้ากับคุณแจ้คนเดิมครับ